我没有歌迷有他。
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดสุดยอด
เก่งมากเลยครับ
เพราะมากเลยฟังแล้วอินเคลิ้มสุดๆ
นี่เจ้าหนูร้องเพลงจบแล้วขอติ้งได้หรือยัง
ได้แล้วติงได้แล้ว
อะไรอีก
ครับอย่าติ้งเขาร้องเพราะขนาดนี้ให้เขาร้องอีกรอบ
มาเป็นพิธีกรแทนเลยไหมล่ะ
ฉันชอบเธอร้องท่อนคู่รักที่ถนนไปเต๋อซินฉันซึ้งมากเลยอาหารเธอเป็นนักร้องที่สุดยอดในจักรวาลกรรมการได้ฟังยังไม่อยากติ้งเลย
เธอใช้ความสามารถไม่ต้องแต่งเป็นอย่างอื่นชนะอย่างโปร่งใส
เพราะทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันถึงกล้าร้องต่อขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ลูกสาวของพ่อรู้ไหมถ้าแม่แกยังอยู่เขาต้องดีใจมากดีใจมาก
เอาแล้ว
เหมือนพ่อเนี่ยโอ้พูดแล้วน้ำตาจะไหล
เว้ยเว้ยจะร้องทำไมคนอื่นเห็นเข้ามันไม่ดีนะรู้ไหม
ตาปลื้ม
ไว้
เหรออะไร
ผ้าปิดปากหนูล่ะ
จะใช้อีกเหรอ
อ่าเมื่อกี้ตอนเธอร้องเพลงก็ไม่ใส่ผ้าปิดปากนะ
นั่นน่ะสิไม่ต้องใส่แล้วฉันว่าอารุ่ยต้องทำเวทีที่ร้านให้เธอร้องเพลงแน่นอนต่อไปเธอคือ HIGHLIGHT ของร้านขนมหวาน
นี่ต่อไปไม่ต้องใส่แล้ว
มีความมั่นใจก็จะสวยขึ้นเองดาราหลายคนเมื่อก่อนก็หน้าตาธรรมดาพอดังแล้วก็สวยขึ้นหล่อขึ้นทั้งนั้นแหละ
ต่อไปไม่ต้องใส่แล้วนะ ทิ้งนะ
เออดีดีดีเออดีจังเลยนะ
的糖果，共你伴我高歌，同路挽手走过，唯独你跟我。